ออกมา ออกไป ออกมาออกไปเรียนรู้ ให้รู้ เรียนรู้ ให้รู้เรียนรู้จริงๆ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ ให้สนุกรู้ สนุกเรียน มีคุณ มีเขา มีเรามีฉันมีเธอ เล็กจิ๋วเบอร์เรอชีวิตสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์
ไม่มีใครไม่รู้จักมด แต่จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่า มดที่อยู่ตามธรรมชาติ มีทั้งมดที่อาศัยอยู่บนดิน แล้วก็มดที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ โดยที่ทั้งสองกลุ่มนี้เป็นคนละชนิดกันค่ะ
ไม่ ก็คิดถึงแค่มดเดินอยู่บนพื้น
ไม่รู้เลยค่ะ ก็ก็ตอนนั้นก็รู้จักแค่มดดำกับมดแดงอะค่ะ
พอได้เห็นได้เจอเนี่ยไม่คิดว่าจะมีมดเยอะขนาดนี้ เพราะว่ามดที่รู้จักก็จะมีมดดำมดแดงมดคันไฟ
ธรรมชาติมาโชว์วันนี้ชวนเด็กๆทางบ้านตามเพื่อนของเรากลุ่มนี้ไปทำความรู้จักกับเจ้ามดตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่บนต้นไม้โดยมีครูวี ดอกเตอร์วิยวัฒน์ใจตรงผู้เชี่ยวชาญด้านแมลงจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติซึ่งกำลังทำวิจัยเรื่องนี้จะเป็นคนพาเราไปทำความรู้จักกันค่ะ และไม่ว่าจะไปทำความรู้จักกับธรรมชาติที่ไหนก็ต้องไม่ลืมอุปกรณ์สำคัญนั่นก็คือดินสอสมุดบันทึกแว่นขยายกระติกน้ำถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
พร้อมหรือยัง ใครเจอ สัตว์อะไรแมลงอะไรถามครูวีได้เลยนะ อ๋อเราจะพาเด็กไปดูต้นต้นไม้ที่เราจะวางกับดักนะครับแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทำกับดักอย่างที่นักวิจัยเขาทำจริงๆนะครับแล้วก็คือชักรอกเชือกเนี่ยขึ้นไปแขวนไว้บนต้นไม้แล้วก็เอากับดักเนี่ยไปไปแขวนแต่เด็กๆจะได้ทำเองจริงๆนะเขาก็ต้องเอ่อ เอ่อศึกษานะครับว่ามดที่อยู่บนต้นไม้สูงๆเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนและมันเหมือนกับที่อยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับโดยที่เขาต้องทำตามวิธีการที่นักนักวิจัยได้วางแผนเอาไว้ในในในการทำงานเรื่องนี้จริงๆ
เป็นอย่างที่ครูวีบอกนะคะ ทำความรู้จักกับมดบนต้นไม้คราวนี้ เพื่อนของเราจะได้เรียนรู้ ได้ทำงานแบบนักวิจัยที่เขาทำกันจริงๆ และภารกิจแรกก็คือ การช่วยกันสำรวจต้นไม้เพื่อติดตั้งเครื่องมือ โดยที่ระหว่างทางก็ต้องสำรวจทำความรู้จักกับมดที่เจอด้วย งานนี้ไม่ง่าย ครูวีเลยให้เพื่อนของเราชวนคุณพ่อคุณแม่มาช่วยด้วยอีกแรงค่ะ
ป่าตรงนี้ มันจะเขียวตลอดทั้งปีเขาเรียกป่าดิบแล้งแล้วก็ โดยปกติแล้วถ้าเป็นมดที่อยู่ตามพื้นดินเนี่ยครับป่าตรงนี้จะมีเยอะแต่วันนี้เราลองมาดูที่ว่า บนยอดไม้เนี่ย มันจะมีมดมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมากหรือน้อยตัวนี้ เป็นมดที่อาศัยอยู่ตามพื้นดินลักษณะเด่นของเขาที่อยู่ตามตามพื้นดินเขาจะมี เกราะมีผิวหนังลำตัวที่ค่อนข้างจะแข็ง เป็นเพราะอะไรรู้ไหมลูก
เพราะว่าเอาไว้ป้องกันตัว
ใช่เพราะว่าบนดินเนี่ยมันอาจจะมีศัตรูมันอาจจะมีดินหล่นทับมันบ้างเพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยต้องทำให้แข็งเป็นเกราะ ตัวนี้เรียกว่ามดแท่งมดแท่งเนาะเขามีเหล็กในด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเจอหน้าตาแบบนี้แบบนี้ห้ามจับเด็ดขาดเนาะอย่าใช้มือจับเพราะว่ามันจะต่อยเราได้โอเคเนาะอ่ะไป
ในประเทศไทยเคยมีการศึกษาเรื่องมดบนต้นไม้ที่บริเวณป่าดิบชื้นทางภาคใต้นะคะ ส่วนผืนป่าอื่นๆที่อยู่เหนือป่าทางภาคใต้ขึ้นมา ครูวีบอกว่ายังไม่เคยมีใครทำการศึกษาวิจัยเลยล่ะค่ะ ครูวีกับทีมจึงตั้งใจเลือกผืนป่าของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นป่าดิบแล้งและก็ป่าเต็งรังที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทย เพื่อทำงานครั้งนี้ค่ะ และนั่นก็หมายความว่างานวิจัยชิ้นนี้จะถือเป็นชิ้นแรกของประเทศไทย ที่มีการศึกษาเรื่องมดบนต้นไม้ที่เลยจากป่าดิบชื้นทางภาคใต้ขึ้นมา แล้วเพื่อนของเราก็ได้มีโอกาสมาเรียนรู้มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนี้ด้วยน่าภูมิใจไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมล่ะคะ
เริ่มครับ โอเคมาดู
ว้าย
อ้าว
ตาหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้จับได้จับเล่นได้เลยครับ ไหนดู อ่า
จับหน่อยสิ
นี่ครับอ่า
มันไม่ต้อง
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต่อยครับ เพราะว่าตัวนี้วิวัฒนาการมันสูงแล้วเหล็กในมันหายไปแล้วมันไม่มีเหล็กใน อืม ตัวนี้เรียกว่ามดหนามกล่อง ขนทองดูขนมันเป็นสีทองครับ อ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะมีมดออกหน่อยออกหน่อยลองลอง มีไหม ขอขอปากคีบหน่อยลูก
ขอที่
ปากคีบยาวๆ
พ่อเราขอปลาขี้มาขอปลาขี้ขอปลาขี้
อ่า
น่าจะฆ่ามัน
เห็นเราเห็นเหล็กในไหม นี่นี่
เห็น
นี่แหละนี่คือสิ่งที่มันใช้ใช้ในการต่อยเราตัวนี้คือมดอะไร มดแท่งยังมันเป็นมดแท่งอยู่มดแบบนี้หน้าตาแบบนี้มันสามารถจะพ่นพิษได้ พ่นเป็นฟองมาเลยเราเรียกว่ามดปุยฝ้าย เดี๋ยวเราลองดูนะว่าจะเจอมดปุยฝ้ายหรือเปล่าเราเป็นนักนักวิทยาศาสตร์นักมดเราต้องช่างสังเกตนะครับ
ต้นห้อย
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ก็มีตรงนี้ก็มีมดอีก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 จุดหนึ่งเราสังเกตเห็นไหม มดตัวเล็กๆเต็มเลยมดตัวนี้เราเรียกว่ามดก้นห้อย มดตัวนี้เริ่มที่จะมีการวิวัฒนาการเริ่มขึ้นขึ้นไปอยู่บนบนที่สูงมันเริ่มที่จะอยู่กับกับ สิ่งก่อสร้างแบบนี้แล้วก็ตามใบไม้
ใช่แล้วล่ะค่ะ จะเป็นนักมดก็ต้องฝึกสังเกตมด ดังนั้นตลอดเส้นทางเดิน เพื่อนของเราก็ได้เจอมดหลายชนิดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ได้ยินครูวีพูดอีกว่า มดตัวนี้มีเหล็กใน มดตัวนี้ไม่มีเหล็กใน มดตัวนี้มีวิวัฒนาการสูงแล้ว ใครฟังแล้วยังสับสน ดูทางนี้ค่ะ อย่างแรกต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ มดเป็นสัตว์กลุ่มแมลงพวกเดียวกับผึ้งต่อแตนค่ะ รูปร่างของมดก็จะแบ่งออกเป็นหัวอกท้องเหมือนกับแมลงทั่วไป แต่พิเศษตรงที่หนวดของมดก็จะเป็นแบบหักข้อศอก และท้องของมดปล้องที่สองและสามหรือบางชนิดเฉพาะปล้องที่สองก็จะมีลักษณะคอดกิ่วลงเป็นปุ่มหรือก้านคล้ายเอว จนทำให้เราเห็นเหมือนว่ามดมีเอวค่ะ ส่วนรูปร่างหน้าตาของมดก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการนะคะ โดยจะพบว่าในกลุ่มของมดโบราณก็จะยังมีความคล้ายกันกับพวกต่อแตนมากค่ะ เอวของมดยังไม่คอดกิ่วกลายเป็นปุ่ม ผิวหนังจะแข็งคล้ายเกราะ มีเหล็กในคล้ายเข็มพิษสำหรับจัดการศัตรูค่ะ ต่อมามดก็จะเริ่มมีวิวัฒนาการมากขึ้นนะคะ เอวของมดก็จะเริ่มคอดกิ่วกลายเป็นปุ่มชัดเจน บางชนิดมีเอวหนึ่งปล้อง บางชนิดก็มีเอวสองปล้อง แต่ผิวหนังก็ยังแข็งคล้ายเกราะ แล้วก็ยังมีเหล็กในอยู่ สังเกตว่าเราจะพบมดพวกนี้อาศัยทำรังอยู่ตามพื้นดินค่ะ จากนั้นมดบางชนิดก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่บนที่สูงนะคะ ปรับเปลี่ยนสภาพร่างกายให้ผิวบางลง ไม่แข็งเป็นเกราะ น้ำหนักเบา เปลี่ยนเหล็กในกลายเป็นช่องเปิดสำหรับพ่นกรดพิษ บางตัวก็มีหนามแหลมบริเวณอก เราจะพบมดพวกนี้ส่วนใหญ่อาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้นั่นเองค่ะ
สองกลุ่มนะครับห่างกันนิดนึงห่างกันนิดนึงเป้าอยู่ด้านนี้
โอเค หนูถนัดมือไหนคะ เล็งเล็งไปที่กระป๋องลูกเล็งไปที่กระป๋องแล้วก็ดึง
แขน
โอเค ยิง ปึ้ง
โอเค
โอ้
ของเจอบิด
อ๋อโหเกือบโดนเกือบแล้ว
เดินสำรวจมดสำรวจต้นไม้มาตลอดทาง จนถึงจุดที่คิดว่าจะติดตั้งเครื่องมือได้
หินหมดตรงนี้หินหมดแล้ว
แต่ทำไมครูวีถึงให้เพื่อนของเรามาฝึกยิงหนังสติ๊กกันแบบนี้ล่ะคะ
ได้กุนเชียงหนึ่งคน
ก็ยิงยิงซ้อมเป้าเพื่อที่ว่าจะยิงตะกั่วขึ้นไปข้างบนจะได้เอาผ้าไปครอบคลุมเอาเอามดรอตกมาครับ ก็ผมก็คิดว่ามันก็ก็ยากอยู่ผมผมว่าผมฟลุกเท่านั้นแหละ
ที่แท้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ที่บุญบอกนั่นเองค่ะ
เดี๋ยว เราจะดึงเชือกนะครับขึ้นไปข้างบนนะโดยอุปกรณ์ของเราก็จะมีเบ็ดอันหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีรอกที่ที่สามารถจะปล่อยเชือกฟรีได้แล้วก็ต้องมีตะกัว ตะกัวเหมือนกับลูกหินที่เราที่เรายิงขึ้นไปตะเกียเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ให้พี่หน่อยยิงให้ดูก่อนเพราะว่ายิงค่อนข้างจะยากเพราะเรายิงขึ้นไปข้างบนโอเค นอกเหนือจากมีเบ็ดมีตะกัวมีหนังสติ๊กแล้วก็จะมีเชือก เนาะเชือกนี้เอาไว้สำหรับ ไอ้เครื่องพ่นหมอกที่คุยให้ดูตอนตอนเช้าใช่ไหมครับ แล้วก็เชือกเส้นเล็กเชือกเส้นเล็กแบบนี้ เอาไว้เอาไว้ดึง กับดัก หรือผ้าขาวตรงนั้นเนาะเดี๋ยวพี่หน่อยจะจะสาธิตวิธีการเราดูซิว่าพี่หน่อยจะทำได้สำเร็จในครั้งที่หนึ่งหรือเปล่ายิงได้ไหม
ไม่ถึ
ไม่ถึงครั้งแรกไม่ผ่าน
ง
อยากรู้จักมดที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ก็ต้องเอาตัวอย่างลงมาศึกษาดังนั้นหลังจากเลือกต้นไม้ที่เหมาะสมได้แล้วก็ต้องช่วยกันติดตั้งกับดักซึ่งมีลักษณะเป็นถุงผ้าแบบนี้ค่ะ วิชายิงหนังสติ๊กที่ฝึกมาก็เพื่อจะใช้ยิงลูกตะกั่วนำทางโยงเชือกขึ้นไปบริเวณพุ่มไม้สูงเพื่อที่ว่าจะได้ชักรอกเอาเจ้าถุงกับดักขึ้นไปติดตั้งในจุดที่ต้องการครูวีบอกว่าต้องทำการแขวนกับดักไว้ใกล้พุ่มไม้ด้านบนแบบนี้งานนี้ไม่ง่ายเอาใจช่วยเพื่อนๆของเรากันค่ะ
เราจะมีกิ่งเลือกเอาไว้ครับ แล้วก็ยิงให้พาดกิ่งนั้น เพราะว่าเราต้องการกิ่งที่ข้างบนเนี่ยมีพุ่มไม้หนา มดจะอยู่เยอะ จะได้ จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็เราจะเอาหนังสติ๊กเนี่ยยิง ตะกั่วผูกกับเชือกเบ็ดนะครับ ข้ามขอนไม้ เพื่อจะได้สาวเจ้าตัวกับดักของเราเนี่ยขึ้นไป กับดักนี้ก็คือนะครับ วิธีก็คือมันจะเป็นถุงผ้า คือ เราต้องยิงหนังสติ๊กให้มัน ขึ้นไปให้สูงมากๆ เพราะว่า มดมันอยู่บนยอดยอดไม้ครับ ก็ยิงไปประมาณน่าจะห้ารอบถึงจะได้ครับ
ในที่สุดกับดักก็สามารถติดตั้งจนสำเร็จนะคะที่เหลือก็คือรอเวลาค่ะครูวีบอกว่าเช้ามืดพรุ่งนี้ลมสงบเราจะกลับมาบริเวณนี้อีกครั้งเพื่อมาทำการเก็บตัวอย่างมดที่อยู่บนต้นไม้กันค่ะแค่วิธีเอากับดักขึ้นยังไม่ง่ายพรุ่งนี้จะได้ตัวอย่างมดมาด้วยวิธีไหนมาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ
เรามี ถุงผ้าส่วนหนึ่งที่เราจะ รอมดมันตกลงมาอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะอาจจะมีบางส่วนที่ ตกลงมาที่พื้นด้วยเราก็จะเอา ผ้าเนี่ยไปปูที่พื้นด้วยนะครับ แต่ปูปูตรงไหนเดี๋ยวให้อาจารย์วี พาไปนะครับ
เราดู ไอ้กับดักข้างบนอะเนาะแล้วเราก็ปูด้านล่าง ด้านล่างของของกับดักแล้วพยายามให้ชิดกับโคนโคนโคนต้นมากที่สุดวิธีการก็คือพยายามกางกางให้ตึงตึงที่สุดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ชักรอก ไอ้เครื่องพ่นหมอกขึ้นขึ้นไปข้างบนพ่นหมอก ควันเนี่ยประมาณสักสิบห้านาที แล้วก็ดึงลงแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง รอให้มดมัน <coughs> มันร่วงลงมาในในผ้าแล้วก็หรือหรือไม่ก็ในถุงข้างบนแล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงดึง ดึงถุงผ้าลงมาเพื่อเพื่อเช็คมด เอามดกลับไปที่ที่ที่แลบ
งานของเพื่อนเราวันนี้เริ่มกันตั้งแต่ตีสี่นะคะ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะครูวีบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ลมสงบทำให้สามารถเก็บตัวอย่างได้สะดวก แต่ช่วงลมสงบก็มีระยะไม่นานมากนะคะ ดังนั้นเพื่อนของเราต้องทำงานแข่งกับเวลา ใครทำอะไรได้ต้องช่วยกันให้ได้มากที่สุดค่ะ หมอกควันที่ครูวีพูดถึงจะเป็นการทำเพื่อให้มดสลบแล้วก็ตกลงมาในกับดักเท่านั้นนะคะ ไม่ก่อมลพิษ แล้วก็ไม่ทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ งานส่วนนี้ไม่ง่าย ครูวีกับทีมขอเป็นคนลงมือทำเองค่ะ โดยให้เพื่อนๆของเราเป็นผู้ช่วย คอยเอากับดักลงจากที่สูง แล้วก็ช่วยกันเก็บตัวอย่าง ไม่รู้ว่าแต่ละกลุ่มจะได้ตัวอย่างมากน้อยขนาดไหน แล้วเจ้ามดที่อยู่บนต้นไม้จะมีหน้าตาเป็นยังไง ตามไปดูกันต่อค่ะ
เราวันนี้เนี่ยตอนตีสี่เนี่ยเราเอาเครื่องลมควันเนี่ยไปลมในบริเวณพุ่มไม้ข้างบนถุงผ้านั้นนะคะ เพื่อให้มดเนี่ยตกลงมาในถุงและบนผ้าที่เราปูไว้ข้างล่าง เราจะได้ เก็บตัวอย่างมดได้ปูผ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอพักไว้สิบห้านาทีเพื่อมาเก็บ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวจะต้องต้องดึงนะ
เมื่อกี้ก็เราช่วยกันดึงเจ้าตัวเครื่องพ่นควันขึ้นไปแล้วก็
เดี๋ยวนะ
เสียงมันดังมากก็ตื่นเต้นครับ
อ๋อวางกับพื้นอีกขาหนึ่งขา
ไม่เคยคิดครับว่าจะต้องทำเยอะขนาดนี้ถึงจะได้รู้จักมดบนต้นไม้
ลองดูที่มีมดหรือเปล่านี่ ทีนี้มดตัวเล็กๆมันจะอยู่ในเศษซากนี้ลูก เดี๋ยวเราไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นี้ เอา เศษซากทั้งหมดเนี่ยนะครับใส่ในใส่ในถุงเลย นี่มีมดด้วยนี่
กว่าจะได้รู้จักมดสักตัวไม่ง่ายเลยนะคะ
อ่ามา อ่ะ
นี่เพื่อนของเราก็ทำงานกันตั้งแต่เช้ามืด จนตอนนี้สว่างแล้ว แต่ภารกิจก็ยังไม่จบค่ะ เพราะตัวอย่างที่รวบรวมได้ต้องนำไปจำแนกต่อ เราตามไปดูกันค่ะว่า หน้าตาชัดๆของเจ้ามดบนต้นไม้ที่เพื่อนของเราเก็บมาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เอาถ้าพร้อมแล้ว ทุกคนทุกกลุ่มพร้อมแล้วให้เอาทุกกลุ่มเอาเศษดินที่อยู่ในถุงเนี่ยเทลงในถาดเลยครับ เทลงในถาด
ทั้งเททั้งถุงเททั้งถุง
เททั้งถุงเลย จ้ะสองถุงเลย แล้วก็ ช่วยกันเลือกมด ช่วยกันเลือกมดใส่ในในถาดอันนี้ในเพลทอันนี้ เอามดอย่างเดียวลูกเอามดอย่างเดียว ตอนนี้ตอนนี้เลือกเลือกเฉพาะมดก่อนใส่ในนี้ลูก เราทำงานอยู่ในป่าเนาะเราไปเก็บข้อมูลเก็บตัวอย่างมดกันมา
อ่ะพอแล้วอะไร จิ้งหรีดอ่าโอเคอ่ะเสร็จแล้ว
พอเก็บเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาทำที่ห้องปฏิบัติการปกติแล้วครูวีจะเอามดอย่างที่พวกเราทำเนี้ยไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็จะแยกมาลักษณะอย่างนี้แหละแต่ครูวีจะต้องเอามาติดบนกระดาษสามเหลี่ยมทำตัวอย่างแห้งเพื่อจะดูตัวอย่างให้ให้ชัดแต่ตอนนี้พวกเรายังเป็นเด็กอยู่เอาดูคร่าวๆก่อนว่ามันมันมันคืออะไรเพราะนั้นอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับนักมดก็คือกล้องจุลทรรศน์เพื่อขยายให้เห็นลักษณะรูปร่างหน้าตาที่มันชัดขึ้นลักษณะของมดเนี่ยที่เราที่เราจะใช้ในการแยกว่ามันมันเป็นชนิดอะไร
ใช่แล้วล่ะค่ะ กว่าจะได้รู้จักมดแต่ละตัวยังต้องศึกษาอย่างละเอียดอีกหลายขั้นตอน แต่สำหรับเพื่อนของเราที่มาลงภาคสนามกับครูวีครั้งนี้ อย่างน้อยก็ต้องฝึกสังเกตฝึกจำแนกรูปร่างหน้าตาชัดๆ ใช้กล้องจุลทรรศน์ช่วยด้วย เพราะครูวีบอกว่าการฝึกสังเกตอย่างละเอียดจะช่วยให้เราสามารถจำแนกชนิดมดได้ชัดเจนขึ้นในอนาคตค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างมดที่เพื่อนของเราช่วยกันทำงานมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ก็ต้องมาช่วยกันจำแนกค่ะ
ตอนนี้ครูให้หาหมดแล้วก็ใส่อันนี้
เออมาจากกับดักมดที่เอาไปไปทำไว้ในป่าครับ
มดนี้มาจาก กับดัก แล้วก็เขาก็จะพ่นควันให้มดตกลงมา แล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะมดถึงจะตาย
เดี๋ยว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  อันนี้ของกลุ่มนี้ คนละกลุ่มพูดไปแล้วให้พากลับไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวตั้งไว้สักตัวหนึ่งก่อน เราให้น้องดูด้วยนี่น้องรอต่อคิวดูอยู่
กลุ่มนั้นพากลับไปแล้ว คุณสะกดจิตนะดูนะคุณท่องตลอดเลย
อ่านั่งลงนั่งลง อ้าวลองส่องหาเจอ เห็นไหม ชัดไหม ถ้าไม่ชัดปรับโฟกัสตรงนี้ อ่าลองดูครับ
ผมเห็นคุณนอนหลับอยู่อะ
เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมมดสวยไหม สีอะไร มดสีอะไรก็ดู สีดำอ่ะ เห็นหนามเห็นอะไรเปล่า เห็นขนเปล่ามดอ่ะ
มัน
ปรับตรงนี้ได้โฟกัส อันนี้ซูมออก
ดูตัวอย่างชัดๆกันแล้วก็ต้องบันทึกกันไว้หน่อยค่ะ แม้ตอนนี้จะยังไม่รู้จักชื่อมดที่เก็บตัวอย่างมาทั้งหมด แต่เราก็สามารถบันทึกลักษณะเด่นๆที่เจอแล้วก็เก็บไว้ก่อนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะครูอยากให้เด็กๆได้จดความแตกต่างระหว่างมดบนต้นไม้กับมดบนพื้นดินนะครับเวลาที่เราเจอมดที่มัน ตกลงมาจากต้นไม้แล้วเนี่ยแล้วเราดูหน้าตามันแล้วเราสามารถรู้เลยว่าเอ๊ะมันใช่มดที่เดินอยู่บนดินทั่วไปไหมมดบนดินเป็นไงครับผิวหนาผิวตามลำตัวเป็น ผิวตามลำตัวแข็งนะครับ อันนี้คือมดที่อยู่บนพื้นดิน เพราะอะไรครับ
เพราะมันจะต้องเอาไว้ใช้ป้องกัน
อ่าไว้ใช้ป้องกันตัวเอง เพราะว่าคืออยู่บนพื้นดินเนี่ยต้องมีความอะไรบึกบึนทนต่อ สภาพแวดล้อมที่มันที่มันอาจจะโดนกระแทกนู่นกระแทกนี่นะ เหมือนรถถังนะอ่าอันที่สองเหล็กใน มีกับไม่มี มดบนดินมีเหล็กในไหม อ่ามี
มี
มดบนต้นไม้ละผิวลำตัวนิ่ม ไม่มีเหล็กใน สำหรับมดบนต้นไม้นะ
โอเคอันที่สามเลยเขาจะมีหนามบางตัวนะไม่ทั้งหมด บางตัวจะมีหนาม
อืม
อยู่บนตัวหรือเอว
บนต้นไม้นะ พ่นกรดได้ ข้อสี่
มดบนต้นไม้ส่วนใหญ่นะใช้ว่าก็ส่วนใหญ่เนาะมีเอวปล้องเดียวมีเอวปล้องเดียว
บนต้นไม้บนต้นไม้ มีเอวปล้องเดียว
บนดินอาจจะมีทั้งปล้องเดียวหรือสองปล้อง
ทวนกันอีกทีนะคะ มดที่อาศัยอยู่ตามพื้นดิน ผิวหนังจะแข็งคล้ายเกราะ ปลายส่วนท้องมีเหล็กใน ในขณะมดที่อาศัยบนต้นไม้ จะมีวิวัฒนาการตัวเองให้น้ำหนักเบา ผิวบาง ไม่แข็งเป็นเกราะ ไม่มีเหล็กใน แต่มีช่องเปิดสำหรับพ่นกรดพิษ บางตัวมีหนามบริเวณอกนั่นเองค่ะ
อืม จำว่ามด บางตัวอยู่ในต้นไม้แล้วบางตัวอยู่บนดิน อยู่บนดินจะมีเปลือกแข็งเพื่อเหมือนป้องกันตัวไว้ แต่บนต้นไม้จะไม่ค่อยมีเปลือกแข็ง มันก็ช่วยโลก ก็เหมือนถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมัน มันก็จะไม่กัด รอบนี้ก็ไปหามดมา เมื่อวานก็หามดเกือบ สิบกว่าชนิดค่ะ ครูบอกว่ามด มีเหล็กในด้วย บาง ชนิดมดก็ไม่มีเหล็กในค่ะ แม่บอกว่าเรามาเรียนเรื่อง Canopy Ant ค่ะ สนุกค่ะ ชอบตอนไปหามดที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าได้เดินหามด เพราะมด เจอเยอะมากเลยค่ะ บางชนิดมด จะอยู่แค่บนต้นไม้ บางชนิดก็จะแค่อยู่บนพื้น บางชนิดก็จะอยู่ทั้งต้นไม้แล้วก็พื้นค่ะ
ทำให้เรารู้จักเอออย่างสิ่งมีชีวิตมากขึ้นนะครับ มดบนต้นไม้จะแบบว่า เกาะมันจะแบบนิ่มแล้วก็แบบว่าเราไปจับมันนิดๆหน่อยๆก็ตายอะครับแล้วก็ไม่มีเหล็กในนะครับ บางชนิดจะมีแบบว่าเป็นเป็นเหมือนแหวมๆอยู่ข้างหลังมันนะครับพวกพวกนั้นตรงหนามมันจะ แข็งนิดนึงนะครับอย่างสัตว์อะไรมาก็ไม่กล้ามากินใช่ไหมครับเพราะมันแบบว่ามีหนามอะครับบนดินก็จะแบบว่ามี มีเอ่อ เหล็กในนะครับเพราะมันก็จะแบบว่า
ต่อยเราได้ มีเกราะหนาเออสมัยก่อนตอนเด็กๆก็เคยแบบว่าโดนมดคันไฟกับมดตะนอยกัดเออแบบว่าไม่ชอบมดอ่ะตอนนี้ก็หันมาชอบมดแล้วค่ะ
ก็รู้สึกดีดีใจครับ เพราะว่าเรียนจบแล้ว ก็อยากอยากมาเรียนอีกรอบหน้า ถ้ามีก็อยากมา อยากมาครับ ก็สนุกครับ เพราะว่าการที่จะได้แบบดักมด เอามดจากต้นไม้ที่สูงๆเนี่ยลงมาเพื่อศึกษาเนี่ย มันก็น่าตื่นเต้นดีว่าเราจะได้มดอะไรบ้าง เพราะเราไม่สามารถเดินไปเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหน มันจะลงมาหาเราเองครับ ไม่คิดว่าจะมีมดเยอะขนาดนี้ เพราะว่า มดที่รู้จักก็จะมีมดดำมดแดงมดคันไฟ ตอนนี้ก็ได้รู้จักมด เยอะแยะมากมายมด ก้นหัวใจมด หนามกล่องมีเยอะแยะครับ
ก็มดมดผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความสำคัญโดยที่ว่ามันก็จะเป็นหนึ่งในวงจรอาหารก็คือแบบมันจะเป็นแบบก็อาหารให้พวกพวกสัตว์เอ่อที่อยู่เหนือวงจรอาหารของมันไปอย่างเช่นแบบ พวกแมลงหรือว่ากิ้งก่าอะไรแบบเนี้ยครับ ก็กว่าจะได้รู้จักมดเนี่ยครับผมคิดว่ามันก็มีขั้นตอนที่เยอะมากๆแล้วก็นักวิจัยที่ทำมันก็ต้องมาจากใจรักจริงๆครับไม่งั้นไม่ทำแน่ๆก็กว่ากว่าจะได้มาเพราะว่า พอพอเราไปจับมดมาได้แล้วก็ต้องมาจำแนกชนิดต่อ โดยการที่ว่าเราจะส่องส่องกล้องจุลทรรศน์อะไรแบบนี้ครับ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นชัดๆแล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นชนิดใหม่ก็ต้องไปแบบไปไปขอชื่อหรือว่าตั้งชื่ออะไรอีกแล้วก็ต้องเขียนรายงานอะไรเยอะมากครับกว่าจะได้มา หนึ่งตัวครับ ก็สิ่งที่เรามาเรียนสองวันนี้ผมก็เรียนเรื่องมดที่มันอยู่บนต้นไม้ครับซึ่งว่าเวลาพูดถึงมดอะก็เห็นแต่ว่ามดตัวดำๆเล็กๆที่ว่าเดินอยู่บนพื้นดินฮะแต่ว่าอันนี้มันก็มีความพิเศษโดยที่ว่า มดมันอยู่บนเรือนยอดไม้ซึ่งไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อนครับก็ถ้าสมมุติว่ามดหายไปจากโลกนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะมีสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปตามเยอะเยอะเลยอะครับเพราะว่ามดอะมันเป็นมันเป็นสัตว์เล็กที่มีประชากรเยอะมากแล้วมันก็เป็นอาหารของสัตว์หลายๆตัวถ้ามดหายไปพวกสัตว์ที่กินมดก็จะหายไปเต็มไปหมดเลยครับ
และแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ได้รู้จักเรื่องราวของเจ้ามดบนต้นไม้มากเท่าไหร่นัก แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่า มดที่อาศัยอยู่ตามพื้นดินกับมดที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ รูปร่างหน้าตาแล้วก็ชนิดแตกต่างกัน และแน่นอนค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นมดกลุ่มไหนก็ต่างมีหน้าที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ นอกจากจะเป็นผู้ล่าช่วยควบคุมสมดุล ยังทำหน้าที่เป็นนักลำเลียงเมล็ดพันธุ์ ช่วยปลูกป่า ช่วยผสมเกสรดอกไม้ และอีกหลายๆหน้าที่ที่เรายังต้องค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ เพราะการรู้จักแล้วก็เข้าใจธรรมชาติได้มากพอ ก็จะทำให้เราสามารถดูแลเกื้อกูลธรรมชาติได้มากขึ้น เราดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะดูแลเรา อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ พบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแบบนี้ได้ใหม่ สัปดาห์หน้า กับธรรมชาติมาโชว์ค่ะ
ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชา สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์